สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สมจิตนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับผมวันนี้ก็โทรมาขอเลขล่างของอาจารย์นะครับผม
อ๋อ ครับครับได้อยู่พอดีนิมิตเมื่อคืนเนี่ย
โอ้มีนิมิตฝันดีด้วยใช่ไหมครับปู่เอินอาจารย์
ครับนิมิตครับนิมิตเมื่อคืนครับ
โอ้ครับครับผมเป็นยังไงครับอาจารย์ลองเล่าความฝันให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ไปไม่รู้ไปที่ไหนแต่ไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่อที่นึงนะนะครับ ก็ไปเห็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นนะที่เขาเรียกว่าอะไรนะกรุเก่าเนาะถ้าภาษานเราก็เรียกว่าสิมเก่านะครับ
ครับ
ก็มีผู้หญิงผู้ชายเนาะอืมเขาก็เขาก็ว่าเขาก็ว่าเขาดีเนี่ยแหละ <laughs> เขาเก่งเขานั่นนั่นแหละต่างคนต่างเอาเลขมาให้นะครับนั่นนะต่างคนต่างเอาเลขมาให้
อ๋อ ค่ะ
นั่นนะก็เลยว่าโอ้อีกคนนึงก็ให้เลขเป็นสีดำอีกคนนึงก็ให้เลขเป็นสีแดง ให้คู่กันมาเลย แต่เลขอันเดียวกันเลขอันเดียวกัน
ครับผม
แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งให้เขียนเป็นสีดำอีกเจ้าหนึ่งเขียนเป็นสีแดง เขียนใส่ใบประมาณฝ่ามือเนี่ยนะครับฝ่ามือหนึ่งแล้วก็ อ่า เอามาเทียบให้ดูบอกนี่นะอ่าเอาไปลองดู เอาไป
ครับ
ค่ะ
ลองดู ครับนั่นแหละมันก็อยู่ในสูตรคำนวณพอดีเลยครับ เข้าในสูตรคำนวณเลขล่างพอ้ดีเลย
โอ ครับ
นั่นแหละ
เขียนเขียนใส่ฝ่ามือใครครับอาจารย์
อ่าใส่กระดาษครับ ใส่กระดาษแต่ละคนครับ
โอ
ค่ะ
แต่ละคนอีกคนหนึ่งก็เขียนเป็นสีดำอีกคนหนึ่งก็เขียนเป็นสีแดงครับนั่นแหละเขียนให้แต่แต่ว่าเลขอันเดียวกัน
้
เลขเหมือนกันเลยเลขอันเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเลยใช่ไหมคะ?
การเลขตัวเดียวกันครับหางเดียวโดดๆแต่ว่าอันนี้ก็จะให้กันเลขคำนวณไปด้วยครับกันเลขคำนวณไปด้วยเผื่อมันมันเข้าในเลขคำนวณด้วยครับ มันเข้าในเลขเด่นด้วยงวดนี้ครับนั่นนะก็ตื่นมาโอ้สงสัยก็เลยให้แม่บ้านไปขอหาไอ้หาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ก็ยังสั่งเขาอยู่
ครับ
ยังไม่ได้มา
ครับครับผม
ครับยังไม่ได้มา
แล้วอาจารย์เคยเห็นหน้าเขาไหมครับในในชีวิตจริง
ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นครับ ชีวิตจริงไม่เห็นว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
โอ
เป็น้เจ้าที่เจ้าทางก็น่าจะเป็นโบสถ์อ่าอะไรเป็นกรุเก่าสมัยก่อน สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สถานที่ณแห่งนี้ครับ ก็เคยไปอยู่เคยไป
ครับ
ก็เวลาไปตลาดไปอะไรก็จะแวะกราบไหว้ไปนั่งกรรมฐานนั่งภาวนาเพราะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยนู่นแหละครับ สมัยมหาราชนะครับ ที่อยู่ลพบุรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นนะเป็นเจ้าที่แวะมาจากมหาราชมามาแวะที่นั่นมาพักที่นั่นถึงเลยไป อ่าลพบุรีครับลพบุรีแต่ตรงนั้นมันจะเป็นแม่น้ำลพบุรีพอดีมาจากมหาราชผ่านมาทางนั้น ครับก็วัดนี้ก็เป็นวัดสถานที่ท่านเคยมาพักผ่อนเคยมาพักผ่อนสมัยก่อนก็เก่านะครับเก่าเป็นสิมเก่า ครับก็วังนารายณ์เนี่ยครับนะวังนารายณ์มหาราชนะนะ
อืมครับครับผม
นารายณ์มหาราชครับนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
ฝันดีครับฝันดี นิมิตดีเมื่อ
แล้ว
ครับ
คืนนี้
แล้ว แล้วเขาเขียนให้ตัวไหนคะอาจารย์
ก็ อ่าเขียนให้เก้าหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ
เก้าหนึ่งครับ คนคนแรกเขียนให้เก้าหนึ่งว่าเออเป็นสีสีดำดำสีดำแล้วอีกเจ้าหนึ่งก็เขียนให้เก้าหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นสีแดง
อ๋อครับ
ครับเป็นสีแดง ก็เลยเข้าในสูตรคำนวณ ในสูตรคำนวณมันก็เด่นสองหกเก้าครับ แล้วก็ผมให้รองไป อ่าเก้าสองแล้วก็สองหกแล้วก็สองห้าแค่นี้แหละครับ ตัวเต็งก็คือเก้าหนึ่งนั่นนะเปลี่ยนจากตัวเก่าตัวนั้นมาหมด
ครับ
มาเปลี่ยนหมดเลย
อ๋อก็
ก็เลยอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แหละนะ
ค่ะ อ๋อ 4 ตัว ส ตัวล่างนี่มี 4 คู่ใช่ไหมคะอาจารย์
สี่คู่ครับสี่คู่กันไว้เข้าแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันหลายตัวอยู่แต่ว่าเอาแค่สี่คู่พอ
ค่ะ
ครับ มันจะเด่นเด่นก็มีสองหกเก้านะครับสองหกเก้าเป็นตัวเด่นก็วางหลักไว้แค่สองหกสองห้าแล้วก็เก้าสามกับรองจากเก้าหนึ่งมา จากเก้าหนึ่งมาเก้าหนึ่งนี่หมายถึงอ่า เป็นเลขนิมิตด้วย เลขฝันเลขนิมิตเมื่อคืนประมาณสักตีสามกว่าๆนะครับตีสามกว่าๆครับทุกเที่ยวจะนิมิตถ้านิมิตช่วงนี้แล้วมันจะแม่น
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ใกล้ ๆออกพรรษามันจะแม่นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถ้านิมิตก่อน ครับก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันศาสตร์นะวันศาสตร์ก็เตรียมซื้อของซื้ออะไรมา อ่าทำบุญครับทำบุญให้กับบรรอ่าบรรพบุรุษครับครับชาวอีสานก็ทำนั่นแหละครับ
ครับก็คือที่อาจารย์นิมิตฝันอย่างนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าครั้งแรกครับครั้งแรกเลยเพิ่งเห็นเมื่อคืนนี่แหละครับทีแรกก็ลงว่าจะลงเลขคำนวณไปก่อนหลายหลายตัวแหละอ้าวพอดีมานิมิตอย่างนี้ก็เลยเอาลงเอาแค่นี้แหละนั่นแค่แค่สี่หางนี่แหละ
อืมครับ
แต่มันก็อยู่ในสูตรคำนวณก็สูตรก็เด่นสองเด่นหกเด่นเก้าเหมือนกัน
บังเอิญมันไปตรงกับสูตรคำนวณพอดีใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เลยเต็ง ใช่ใช่ครับ สูตรคำนวณก็มีอยู่ในนี้พอดีเลย สูตรคำนวณตรงกันครับตรงกัน ตรงกับสูตรคำนวณทีแรกก็ว่าเอ๊ะทำไมเห็นอย่างนี้เนาะทีแรกว่าจะเอาหกหนึ่งเลยล่ะหนึ่งหกหกหนึ่งนั่นแหละเลยเอาเห็นเก้าหนึ่งเลยเอาตัดเอาเก้าหนึ่งเลย ครับนั่นแหละจะเป็นสี่หางครับสี่หางรองไว้ ครับสองหกกับสองห้ารองไว้ครับ
ครับ
จะมีแค่นี้แหละครับงวดนี้
ครับผม
สองสองตัวล่าง ครับก็เลขทำพิธีก็ยังครับวันอังคารนี่แหละครับวันอังคาร
ครับ อ๋อ อาจารย์ อาจารย์จะไปทำวันไหนนะครับ
วันอังคารครับเป็นวันอังคาร
อ๋อ วัน วันอังคารไปทำอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
เรารอคง แต่ต้องรอรอดูก่อนครับ ยังยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะทำที่บ้านหรือจะไปที่ถ้ำครับ แล้วแต่ปู่ท่านจะสั่งครับ
ครับ
แล้วแต่ท่านจะบอกว่าให้ไปตรงไหน ถ้าไปเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปครับ ไม่ต้องไป
อ๋อ สมมติถ้าเลขสูตรคำนวณอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปใช่ไหมครับ
ท่านจะบอกที่ ใช่ครับใช่ ถ้าสูตรคำนวณเข้าแล้วก็ไม่ต้องไป จะจะรอดูวันอังคารก่อนนะครับ วันที่ที่บ้านเนี่ยนะคืนนี้ จะถามท่านดูว่าถ้าท่านให้ไปก็ไปไม่ให้ไปก็นั่งต่อที่บ้านเลยที่ที่บ้านเลยวันอังคารนี้ครับก็จะแต่งขันแต่งอะไรทำพิธี
ครับ ครับ แล้วงวดก่อนเขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์
อ่า ขอ ก็เยอะเหมือนกันบางที่ก็ซื้อไม่ได้ครับ อั้นอั้นแล้วก็บางที่ก็จ่ายครึ่งหนึ่งก็เลยไม่เอา <laughs> ไม่เอากัน ก็ถูกบางคนเอาครึ่งหนึ่งเขาก็เอายอมเอา ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่หลายคนครับได้อยู่ ได้หลายคน
อืม
คนละสิบยี่สิบคนละร้อยสองร้อยคนละพันสองพันเนี่ยได้อยู่
โอ้ครับผม
ได้ แต่ว่าจ่ายครึ่งหนึ่งครับ
ครับครับผม
บอกไปจ่ายครึ่งหนึ่งบางทีก็ไปแจกเอาไปอ่า ซื้อ ซื้อแล้วก็จะมือไม่รับก็มี ซื้อเยอะจัด
โอ้ครับจนเขาคืนให้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ซื้อเยอะจัด คือคือเขาก็ไม่เอาคือเอาก็เลยต้องไม่เอาก็เลยมาคิดทีหลังโอ้ถ้าเอาก็ดีไปจ่ายครึ่งหนึ่งก็เอา
ครับ ครับผม
ก็เลข นั่นแหละก็บอกว่าโอ้ดี ถ้าเอาก็จะได้ละครึ่งหนึ่งนะก็ยังดีอยู่นั่นนะก็เลข อ่า ทั้งสี่หกทั้งห้าแปดเลยเขากลับหมดแหละเขากลับหมด แต่ไม่ได้ ถอนตัวถอนตัวบางเจ้าถอนตัวเสียดายเขาบอก ถ้ารู้อย่างนี้ก็เอาแล้วก็บอก
ครับ ครับผม
อ่า นั่นนะเขาบอกว่าถ้างวดนี้อั้นอีกเขาก็จะเอาอยู่ถ้าจ่ายครึ่งหนึ่ง
ครับ ก็คือครึ่งหนึ่งก็เอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเอาครับแต่ยังยังไม่ได้ส่งให้ใครหรอกส่งแค่สองสามคนเองส่งให้เขาไปบอกว่าเดี๋ยวรอดูอ่านิวพารวยครับ เข้าไปดูในนิวพารวย ครับนั่นนะ
ครับ ครับผม ก็คือรอดูในช่องได้เลยเนาะอาจารย์
ครับใช่ครับใช่รายละเอียดจะอยู่ที่นั่นหมดก็บอกว่า อ่า ความบรรยายความพูดความอะไรก็อยู่ที่นั่นหมด บอกไป
ครับ แล้วก็คือต้องรอดูอาจารย์ว่าทำพิธีของงวดนี้นี่ ปู่จะให้ไปทำอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมก็เดี๋ยวจะบอกเลยงวด อ่าโค้งสุดท้ายเลยครับงวดโค้งสุดท้ายว่าได้ตัวไหนตัวไหนไปทำที่ไหนที่ไหนครับนั่นนะจะได้บอก
ครับ ครับผม แล้วสำหรับสูตรของอาจารย์นี่ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับล่างเป็นล่างบนคือบนครับ ไม่เหมือนกันนั่นนะ
เราเราจำเป็นต้องซื้อบนกันบนล่างไว้ไหมครับอาจารย์
อ่าแล้วแต่นะแล้วแต่อันนั้นได้ แล้วแต่ก็กันไว้บางทีก็ มันก็ไม่แน่นอนของอย่างนี้ไม่แน่นอน
ค่ะ
บางทีมันเลขมาเหมือนกันอย่างนี้ เลขบนก็ได้มาเหมือนกันเลขล่างก็ได้มาเหมือนกัน มันอาจจะได้อ่าอะไรอ่าออกใกล้ๆเคียงกันก็มีก็ต้องกันไว้เหมือนกันก็ดีเหมือนกันครับ กันไว้ทุนคืน <laughs> นั่นนะกันเอาทุนคืนไว้
ครับครับผมก็กันไว้บางทีมันอาจจะอาจารย์อาจจะให้ล่างอาจจะไปออกบนได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับได้ครับไม่แน่ครับนั่นนะก็ลองลองกันกันไว้ทนนิดๆหน่อยๆครับ กันไว้
ครับ
ครับ
ครับ รู้สึกว่าตั้งแต่แอดมินขอเลขอาจารย์มานี่ยังไม่พลาดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ก็ยังไงครับยังอยู่
อืม
ยังแต่บางทีเขาก็ซื้อไม่ได้เขาก็บอกว่าซื้อไม่ได้เสียดายแค่นั้น
ครับผม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเออซื้อไม่ได้ มันอั้น
ครับ
บางคนก็ไม่ได้ตัดซื้ออ่าไม่ได้ซื้ออ่าเห็นอยู่แต่ไม่ชอบมี
ครับ แล้วตั้งแต่ที่อาจารย์ยังไม่ได้มาออกช่องอาจารย์ถูกมาบ่อยไหมครับอาจารย์
ก็บ่อยครับ บ่อยครับ ตลอดเลยครับ ตลอดถ้ามันสองตัวกับสามตัวอยู่อย่างนั้นนะครับล่างบนล่างบนสลับกันไปครับ
ครับ ประมาณประมาณกี่งวดได้ครับอาจารย์
โอ้ยมันทั้งปีละมั้งครับ ทั้งปีเลยที่ถูกมานะครับ
โอ
มันนับไม่ได้เลย
้
ก็มาตลอดนะครับ
ครับ
ถูกมาตลอด ถูกมาตลอด
ก็คือก็คือว่ามันถูกทั้งปีเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับทั้งปีครับทั้งปี
โอ
ก็นิดๆหน่อยๆไม่ไม่ได้ซื้อเยอะครับไม่ได้ถูกเยอะ
้ ครับ
ครับก็คนละสิบยี่สิบห้าสิบนั่นแหละถูกมานะครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะบอก
ก็ไม่ได้ให้เขาซื้อเยอะ
ส่วนใหญ่จะบอกลูกศิษย์ลูกหาให้ซื้อใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาซื้อครับ
อืม
นั่นนะแต่ก่อนมันก็จะไม่ไม่ไม่หลายคน อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าสิบคนนั่นแหละที่ที่ให้ซื้อไปนั่นนะครับซื้อไป ให้ก็เล่นไปซื้อลอตเตอรี่บ้างอะไรบ้างนั่นนะพอได้ค่ากับข้าวนั่นนะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็ถูกก็ถูก
ผม
สูตรคำนวณบ้างบางทีก็เลขทำพิธีบ้างก็ตรงก็หางเดียวบางทีก็ให้ไปหางเดียวโดดๆทุ่มไปเลย <laughs> ยี่สิบสามสิบบาทอย่างเงี้ยครับก็บอกไปอย่างนี้ครับ
ครับ ครับยังไง
มันก็พอได้ครับพอได้
ครับครับผมยังไงงวดนี้ก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะครับอาจารย์
ครับก็ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นแหละก็ขอให้ถูกตรงๆเดี๋ยวจะลองดูอีกทีนึงลองดู อ่า พิธีทำพิธีครับ จะเห็นตัวไหนอีก
ครับแล้วทีนี้ก็ต้องรอดูเลขทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับครับอ่าทำพิธีโค้งสุดท้ายเลยวันใกล้วันออกพอดีนะ
ครับ
ก่อนวันออกสักวันสองวันกันนะเดี๋ยวได้ช่วงไหนเดี๋ยวจะทักไปครับ ทักไปให้
อ๋อครับครับผม
ครับ ครับนั่นนะ
ครับยังไงเดี๋ยวถ้าอาจารย์ทักมาเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะโทรหานะครับอาจารย์
ใช่ ครับใช่ครับครับนั่นนะ
ครับเนาะเออก็คืออันนี้เป็น
นี่ก็อยู่ อ่าครับ
เป็นสูตรล่างใช่ไหมครับอาจารย์
ครับสูตรล่างครับ สูตรล่าง
ครับผม
สูตรล่างก็ก็เด่นอ่าสองหกเก้านะครับ มีสองมีหกมีเก้าเนี่ยที่เลขเด่นครับเลขเด่น
ค่ะ
ครับ
ก็มาจับคู่เอานะจับคู่มันก็มีอยู่เก้าสามสองหกสองห้าเก้าหนึ่งครับ แต่มาเห็นเมื่อคืนเก้าหนึ่งเลยจับเป็นตัวเต็งเลย
ครับผม
เก้าหนึ่งครับนั่นนะเป็นตัวเต็งไป
ครับผม ครับครับ
เป็นเป็นตัวเน้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์เก้าหนึ่งกับเก้าสาม
ครับก็ ครับเป็นตัวเน้นอ่าครับเป็นตัวเน้นไปครับนะเป็นตัวเน้นไปก็เอาไปพิจารณาดูก็เพียงเป็นแนวทางเนาะก็เลขนี้ไม่ได้ฝันบางทีมันก็ไม่แน่นอน
ค่ะ
ก็อย่างนี้ ครับก็เห็นมายังไงเราก็ให้ไปอย่างนั้น
ครับ ครับครับผม
บอกตามตรงครับ
ครับก็คือ
เห็นตามตรงบอกตามตรง
ครับถ้าถูกกันงวดนี้ก็จะได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับเผื่อได้ร่วมบุญกันไปให้ค่าน้ำค่าไฟที่วัดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ ช่วยทางวัด
ครับครับผมเนาะยังไงเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางสูตร 2 ตัวของอาจารย์นะคะ แล้วก็มีตรงกับความฝันคือ 91 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็เดี๋ยวฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาย้ำเลข 3 ตัวให้อีกทีหนึ่งตัวเน้นนะคะ แล้วก็เลขทำพิธีนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ